ไม่ต้องน้ำลายไหลครับผมกับคุณเล็กอยู่ที่ร้าน
แม่แบนขนมไทยค่ะ
แม่แบนขนมไทยบางกะบัวตอนนี้สั่งผ่านแอปอะไรได้บ้างครับ
ไลน์แมนค่ะ
LINE MAN อย่างเดียวไม่ต้องไปที่แอปอื่นเลยไปที่
ใช่
LINE MAN ค้นหาคำว่า
ร้านแม่แบนขนมไทย
ร้านแม่แบนขนมไทย มีคำถามหลายหลายหลายคนถามมาเลยบอกคุณแม่แบนอยู่ไหนไม่เห็นเลยแต่วันนี้เราได้รับการอนุญาตจากคุณเล็กแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปหาแม่แบนข้างในกัน
ได้
นะครับข้างล่างผมคือทาโร่ อันนี้พันธุ์อะไรนะครับ
โกลเด้นค่ะ
Golden Retriever อันนี้ก็คือ
PR
PR หลบแดดอันนี้เพิ่งลงน้ำมาเลยใช่ไหมครับมีแหนติดเลยป่ะเราได้รับการอนุญาตจากคุณเล็กนะครับไปอยู่ดีมาแหกปากคุณเล็กก็ตบผมทิ่มนะบอก
แช่น้ำ
<laughs> นี่เรากำลังเตรียมเครื่องเลยนั่นก็มีกับข้าวด้วยนะ ใช่ไหมคุณเล็กปกติร้านเราเปิดปิดกี่โมง
เปิด9 โมงค่ะปิด1 ทุ่ม
9 โมงเช้า
ใช่ค่ะ
ปิดทุ่มหนึ่งเลิกงานก็แวะซื้อได้
ใช่
ยิ่งช่วงเย็นใครผ่านไปผ่านมาผมคนนึงอ่ะคนเต็ม นะครับเชิญครับผม เฮ้ยคุณเล็กเดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ปลาเลี้ยงเอาไว้ค่ะ
ปลาช่อนเหรอครับ
มันเป็นปลาเขาเรียกว่า alligator
<laughs>
ปลาจระเข้
ผมย้ำนะ alligator นะ ตกไปแขนขาดมีกี่ตัวครับในนี้
สองตัวค่ะ
เดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยปลาช่อนบอกมา alligator โอ้โหผมว่าตัวเป็นเมตรเลยมั้งเนี่ยนะ
น่าจะเมตรกว่าค่ะ
สองตัว
ตัว
อย่าโดดลงไปเล่นนะบอกก่อนแขนขาด ตามผมมา อยู่แล้วคุณแม่แบนอยู่คุณแม่สวัสดีครับ แม่แบนต้นตำรับตำนานแม่แบนขนมไทยบางกอบัวเราขออนุญาตนะครับคุณแม่เดี๋ยวผมติดไมค์ให้คุณแม่ก่อน ผมจะให้คุณแม่ดัง <laughs> คุณแม่ครับปิดไฟปิดไปเลยครับคุณเล็ก ปิดเลยครับปิดเลยครับโอเคคุณแม่ครับคุณแม่กำลังปั้นอะไรอยู่คุณแม่
อันเม็ดขนุน
เม็ดขนุน มันไม่ต้องครับไม่ต้องดังครับเดี๋ยวเช็คใหม่ที อ๋อดังอยู่
เม็ดขนุนไงเม็ดถั่ว
เม็ดขนุนอ๋อคุณแม่ปั้นเสร็จก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มองไม่เห็นแต่ปั้นได้
อ๋อคุณแม่มองไม่เห็นแต่ปั้นได้ ใช้
ชำนาญ
ชำนาญใช้ความรู้สึก
มือคำเนี่ยเสมอไหมอ่ะ
อ๋อ อุ้ยมันก้อนเท่ากันหมดเลยอ่ะคุณแม่
ฮะ
ก้อนเท่ากันหมดเลยครับ
จับเอามองไม่เห็นนะปั้นทุกวัน
ใช้ความรู้สึกเอา เลเวล99ท่านสมาชิก
อาชีพสุดท้าย
อาชีพสุดท้าย
ไปไหนไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
ช่วยลูกอ่ะ
อ๋อ
ไม่ทำก็ได้ แต่มันเคยอยากทำ
คนมันทำทุกวันนะครับคุณแม่นะ
โอ้ยทำตั้งแต่อายุ12 ปีนะ
ทำตั้งแต่อายุ12
นี่จะ85เนี่ย
จะ85โอ้โหคุณแม่ คุณแม่ครับร้านแม่แบนขนมไทยบางกะบัวเราเนี่ย เปิดมาตั้งแต่คุณแม่อายุ12เลยเหรอครับคุณแม่
ไม่ใช่ตอน12ก็ค้าขายขายผลไม้สวนอะไรต่ออะไร
ครับ
พออายุสัก30 40นะเริ่มจะมา ขายขนมหากินมาทั่ว
ขายอยู่ที่นี่เหรอคุณแม่
ลูก9 คนนะ
อืม
แบกหามทำขนมเข็นไปขายหาไปขาย
อ๋อ ครับ หาบอยู่แถวในบางกระบัวเราเนี่ยใช่ไหมครับ
9 คนนะคนโต68แล้วนะ
คนโต68คุณแม่เลี้ยงลูกมา9คน คนโต68แล้วคนเล็กเท่าไหร่ครับคุณแม่
เนี่ย37
อ๋อคนเล็กก็คือของคุณเล็กนั่นเอง
คนเล็ก
คนเล็ก 38เพิ่งจะ38
นี่ 47จะคลอดคนเนี้ยไม่ได้คิดถึงเรื่องมีลูก
อ๋อปีติ อ๋อ
คนบอกทำหมันแล้วไม่ ทำงานไม่ได้ลูกเยอะจะกินอะไร
ครับ
ปล่อยอ้าวดิ้นลุกท้องอีกแล้วเนี่ยคนที่9อ่ะ11
อ๋อ
คนนะแท้งไป2 คน
อ๋อก็เป็นเลขมงคลเลข9คุณแม่
ฮะ
เป็นเลขสวยคุณแม่เลข9 9หน้าครับ นี่ไงก็เลยกลายเป็นตำนานแม่แบนขนมไทยบางกระบัวเรานะฮะคุณแม่ผมถามนิดนึงคุณแม่ครับ
<laughs> โอ้
วันหนึ่งอะนอกจากเม็ดขนุนแล้วคุณแม่ทำอะไรอีกทำเมนูอะไรอีกครับคุณแม่
อ๋อช่วยลูกเขาทำโน่นนี่มีอะไรก็ช่วยคอยดูลูกน้องอ่ะ
อ๋อ คุณเล็กปกติคุณแม่นอกจากปั้นเม็ดขนุนแล้วครับคุณแม่ ซอยหอมตามองไม่เห็น
โอ้ยชำนาญ
คือย้ำนะคุณแม่ตามองไม่ค่อยเห็น แต่อาศัยความรู้สึกความชำนาญเอา
โอ้ยทำมือไม่มีแผลเลยอ่ะ มีดคมกริบ
โอ้มีดอันนี้เลยใช่ไหมคุณแม่
ไว้สำหรับซอยหอมอ่ะ
ดูสิ ใช้อันนี้ใช้ความรู้ขนาดผมตาดีๆผมซอยผมก็เลือดซิปคุณแม่นี่มองไม่เห็นแต่คุณแม่ก็ใช้ความรู้สึกเอา โอ้โหสุดยอดคุณแม่
เป็นสิบสิบปีเนี่ยหินอยู่ตรงนี้เนี่ยลากออกมา
อ๋อหินลัดมีดก็อยู่ตรงนี้เราเลย
เอาไว้ใช้เฉพาะตัวเองเนี่ย
และนี่เดี๋ยวผมให้ท่านดูนะนี่คือเม็ดขนุนที่คุณแม่ปั้น ใช้ความรู้สึกแล้วดูเม็ดเท่ากันหมดเลย
มองไม่เห็นนะ
เนี่ยคือมองไม่เห็นนะ ผมอายอะเอาจริงๆคุณแม่เลย99อ่ะ แม่แบน สุดยอดคุณแม่ครับเมนูไหนที่คุณแม่ ชำนาญที่สุดเลย ทำขนมไทยเราเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างทำแบบขนมแบบโบราณนะ
อ๋อขนมโบราณได้หมด
เรื่องข้าวเหนียวอะไรชิมมาค่อยๆดูไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อทุกอย่างทำนะต้องคงที่ ขนมอ่ะไม่หวานไม่มันมันไม่อร่อย
ครับ อ๋อต้องหวานมัน
นี่มันกำไรไม่มากอ่ะ ไม่รวย
เอาพออยู่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่รวยก็พออยู่ได้เลี้ยงลูกได้อ่ะ
ลูก9คนอายนะ อ๋อ
มาไม่มีอะไรจะซื้อที่ปลูกบ้านให้ลูกอยู่เนี่ย
อืม
ฝีมือแค่นี้
อืม
ทำทุกวัน ไม่ไปไหน
ก็อยู่อย่างนี้ก็คุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่คุณเล็กเราก็จะมีกระบวนการทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
ทุกวันปีไม่หยุดสักวัน
อ๋อไม่เคยหยุดเลย
ไม่หยุด
ถ้าท่านผ่านไปผ่านมาท่านจะเห็นยิ่งช่วงเย็นๆนะโอ้โห คนบานเพราะของเรามีทั้งของคาวและของหวาน
ทุ่มหนึ่งจะปิดร้านให้ลูกน้องกลับบ้าน
อ๋อทุ่มหนึ่งคือปิด
เช้าก็เปิดเช้าเช้า เมื่อก่อนยังแข็งแรงนะเช้ามีของขายแล้วนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราตื่นมาทำไหวนี่มันไม่ไหว
เหมือนคุณย่าผมเมื่อก่อนก็ตื่นตี 4ตี 5
โอ้ย
แม่แบนก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณแม่คุณแม่ก็ตื่นเช้าเช้าอย่างนั้นเหมือนกัน
ฮะ เวลานี้ก็ตื่นเช้าแต่ว่าจะออกมาโมงกว่าๆออกแต่ที่นอน
อ๋อ
อยู่คนเดียวตรงนี้บ้านปลูกลูกก็อยู่
ครับ
เดินไปลำบาก
เพราะฉะนั้น ท่านมีลูก 2-3 คนแล้วท่านโอดโอยแล้ว ให้นึกถึงแม่แบนไว้นะแม่แบนมีลูก9
โอ้ย คน
คนยังเลี้ยง นะ อายไหมนะ
9 คนดีหมดเลยนะ
เป็นคนดีหมด
ขยันนั่นน่ะคนนั้นแม่ครัวนั่นคนที่สอง คนที่สามในร้านค้าฝั่งโน้นเขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
ครับครับ
คนที่สาม คนที่สี่9 คนอ่ะ
สุด นี่แหละโฉมหน้าค่าตาของแม่แบนตำนานแม่แบนขนมไทยบางตัวคุณแม่ครับจะปีใหม่แล้วคุณแม่อวยพรให้ลูกหลานอย่างพวกผมหน่อยเนื่องในปีใหม่นี้คุณแม่อวยพรหน่อยครับ
ให้มีความสุขนะ มีลูกเต้าว่านอนสอนง่าย ทำดีได้ดี
ครับ
ทุกอย่างคิดดีทำดี
ครับ
ทุกวันนั้นคิดไม่ได้คิดอะไรถึงอะไร ใครจะรวยจะจนช่างเขาแต่เราทำมานะ เป็นของเรา
นี่คือคำอวยพรปีใหม่ของแม่แบนขนมไทยบางกระบัวสาธุท่านฮาชิ นะฮะ
โชคดีนะ
ท่านมาซื้อกับข้าวถ้าท่านมองมาตรงตำแหน่งเนี่ย ถ้าท่านเห็นเนี่ยแม่แบนนั่งเนี่ยก็คือแม่แบนแต่บางทีถ้าเกิดท่านมาไม่ถูกจังหวะแม่แบนก็อาจจะเข้าไปนอนพักผ่อน
นอน บ่ายๆอ่ะไม่ไหวจะเข้าไปนอน
อ๋อจะพักตอนช่วงบ่าย
พักหนึ่ง4 โมงเย็นจะออกมาอีก
ช่วงเย็น
ทำ ไปถึง2 ทุ่ม บ้านไม่ขนุนนี่แหละ
ก็อยู่ตรงเนี้ยนะคุณแม่นะ
บ้านไม่ขนุนมั่งเดินไปเดินมาแค่ได้แค่ในบ้านนี่แหละดูหลาน
อ๋อ
ดูลูกน้อง
อ๋อ
คนงานคนเขมรนะ
อ๋อครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูในครัวของคุณแม่หน่อยนะครับขออนุญาตนะครับคุณแม่ครับขออนุญาตครับผมอ่ะ
ได้ เลยค่ะ
บุกครัวแม่แบนขนมไทยโอ้ไอที่เปิดมานี่คือสังขยา พระเจ้า และในหม้อนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนั้นคือถั่วแดงแปะก๊วยค่ะ
อยากกินมาเอง ขนมไทยแล้วที่เด็ดนี่โหระพาเอาเนื้อไปทำของคาวอันนี้จะทำเมนูอะไรครับโหระพานี้
เขียวหวานเนื้อ
แกงเขียวหวานเนื้อวันนี้
เขียวหวานเนื้อ
เขียวหวานเนื้อเมนูประจำวันพุธ
โอ้โห อ๋อประจำวันพุธจะมีเฉพาะวันพุธเท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหและที่คุณเล็กทำอยู่นี่คือ
อันนี้ข้าวเหนียวหน้าค่ะหน้าสังขยาเป็นสังขยานี้หน้าปลา
อ๋อ
ปลาใช้ปลาแท้ๆนะ
ย้ำเราได้รับการอนุญาตแล้วนะเนี่ยโอกาสเดียวที่ท่านจะเห็นภายในนะครับภายในสถานที่ที่ผลิตความอร่อยออกไปด้านนอกนั่นเนี่ยมีคนมาซื้อแล้วใช่ไหม นั่นน่ะ โหเร็วมากเลยยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเล็กกับทุกท่านเลยครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วขอบคุณแม่แบนด้วย ผมนัดกับคุณเล็กอ่ะคุณเล็กคือมันมีหลายท่านอ่ะอยากจะรู้ว่าท่านแม่แบนยังอยู่หรือเปล่าก็คือยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านี่ไงเราได้โฉมหน้าค่าตาและได้คำอวยพรจากคุณแม่แล้วด้วยนั่นเองอ่ะอีกครั้งหนึ่งแม่แบนขนมไทยบางกระบัวเราโอ้ลืมติดไมค์เดี๋ยวก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์ไว้ตรงนี้ก็ได้ เราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคุณเล็ก
เปิด9โมงถึง1ทุ่มค่ะ
สั่งผ่านแอป
แอปDelivery Line Man นะคะ
LINE MAN เท่านั้นค้นหาคำว่า
ร้านแม่แบนขนมไทยค่ะ
และท่านก็เตรียมท้องได้เลยถ้าขี้เกียจออกจากบ้านรอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับผม
ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งตำนานที่ผมบอกเลยชาวบางกระบัวทั้งกี่บางไม่รู้อะผมว่าทุกคนน่าจะเคยมาลิ้มรสสัมผัสความอร่อยของที่นี่แล้วนะฮะก็
ใช่ค่ะเก่าแก่
ฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเมืองพระประแดงบางกระบัวเรานะครับแล้วก็ท่านมีเรื่องราวอะไรที่อยากให้ผมไปทำอีกติดต่อทีมงานมานะครับแล้วผมก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆและถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE นะครับนะ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนนะที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามานะครับและทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมแม่แบนและคุณเล็กหลายๆท่านนะครับจบอยู่ที่ร้านแม่แบนขนมไทยบางกระบัวหนึ่งในสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับนะคราวหน้าผมจะพาไปไหนอีกติดตามกันด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับเล็ก
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
วันหนึ่งทำกี่เมนูเคยนับมั้ย
กับข้าวประมาณ
ถ้ากับข้าวก็ต้อง10 up
10 up
10 กว่าเมนู
ใช่
กินไม่เบื่อแต่ทุกวันพุธจะมี
เขียวหวานเนื้อ
เขียวหวานเนื้อ สายเนื้อห้ามพลาด
ใช่ค่ะ
ตกใจตอนแรกเดินเข้ามานึกว่าปลาช่อน ยังสงสัยเอ๊ะทำไมปลาช่อนตัวมันใหญ่จัง
แต่เลี้ยงรวมกันช่อนก็ใหญ่เพราะว่า
20 ปีแล้วสองตัวมันอยู่แฟน กว่าแล้วตั้งนานแล้ว
มันกินไอ้ช่อนไม่ได้อยู่อย่างเดียวกินไม่ทันช่อนมันไว
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยง
อ๋อ
ถ้าปลาอื่นมันกินเขาหมด
ไอ้ตัวแฟนเข้ามาเอามาแค่ตัวเล็ก เลี้ยงไอ้ตัวคืบกว่า
มาตัวแค่เนี้ย
20 ปีใครตกไปก็แขนขาด
ตอนแรกเลี้ยงบ่อปูนไงแล้วมันกระโดด
แต่เขาช้า หล่นลงไปเลยกินเลย
มันกระโดดลงจากบ่อปูนเอง